คุณผู้ชมครับมีคนร้ายลวงสาวหมอนวดขึ้นรถซาเล้งครับ แล้วก็ พาไป บอกว่าจะพาไปนวดบ้านฝรั่งสุดท้ายไปสวนฝรั่งแทน <laughs> ไปซะอย่างนั้นครับ ตำรวจนะครับที่สน.หนองปรือครับได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านได้ทำการช่วยเหลือผู้หญิงไทย ถูกทำร้ายและก็ชิงทรัพย์ครับโดยมีผู้เสียหายเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากป่า ขอความช่วยเหลือชาวบ้านครับ นู่นครับที่ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หลังจากได้รับแจ้งแล้วก็รีบรุดไปสอบสวนกันนะครับ ไปถึงหน้าบ้านหลังหนึ่งครับ ชาวบ้านก็ได้ช่วยเหลือนางสาวสิอันนี้เป็นนามสมมุตินะครับอายุ 45 อยู่ในสภาพผมนี่ยุ่งเหยิงเลยนะครับคอเสื้อขาดใบหน้าบวมปูดครับ แล้วก็มีอาการตกใจกลัว พร้อมกับเล่าให้ตำรวจฟังว่าเธอนั้นมีอาชีพเป็นหมอนวด โดยเมื่อประมาณสักตีสี่ขณะที่เธอยืนอยู่บนบริเวณชายหาดจอมเทียนหนองปรือบางละมุงชลบุรีได้มีผู้ชายคนหนึ่ง ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างทำทีก็มาคุยตีสนิทแล้วก็บอกว่ามีชาวต่างชาติต้องการให้ตัวเองนั้นไปบริการนวดที่บ้านพักให้หน่อย ย่านอาหารปูเป็น จำนวน1ชั่วโมงตัวเองก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงก็เลยยอมขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปกับคนร้ายซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายนะครับ แต่เมื่อนั่งมาสักระยะหนึ่งก็ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของคนร้ายเนี่ยยางแตกครับ ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกเอะใจแล้วว่าเอ๊ะเส้นทางมันไม่ใช่บ้านลูกค้าชาวต่างชาตินะในจังหวะนั้นเองก็ขอตัวคนร้ายกลับครับ แล้วก็ยกเลิกนัดลูกค้า แต่คนร้ายไม่ยอมครับ ได้หลอกเนี่ยใช้มือชี้บ้านคนบริเวณนั้นว่าเป็นลูกค้าฝรั่งประมาณว่าอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็เมื่อกลับขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งคนร้ายก็เร่งเครื่องทั้งที่ยางแตกนั่นแหละ ก่อนที่จะพาเลี้ยวเข้ามาในป่ามันสำปะหลัง ซึ่งมันก็มืดมากมองไม่เห็นแม้แต่ทางลุยเข้าไปในนั้น ก่อนเธอจะถูกคนร้ายชกใบหน้าพร้อมทั้งใช้มีดจี้ก่อนที่จะกระชากกระเป๋าสะพายไปซึ่งภายในก็มีทรัพย์สินเงินสดประมาณสัก 4,000 โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง ตอนนั้นก็คิดว่าคงไม่มีชีวิตรอดแล้วล่ะ แต่ก็อาศัยจังหวะที่คนร้ายเผลอวิ่งหนีนะไปหลบซ่อนตัวในใจกลางของป่าไร่สำปะหลังนั่นแหละโดยคนร้ายก็วิ่งตามมานะแต่มันมืดมากตัวเองก็แอบอยู่ในป่ารอจนฟ้าสว่างก็เลยเดินออกมาจากป่าขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนี่แหละ ทางด้านนางสาวปุ๋ยครับ อายุ 42 เจ้าของบ้านที่ทำการช่วยเหลือผู้เสียหายก็บอกว่า ตอนแรกที่เห็นสภาพผู้เสียหายรู้สึกตกใจมากเพราะว่าเธอบอกว่า เธอถูกพามาปล้น และดูจากสภาพแล้วเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าตัวผู้เสียหายนั้นอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอม หน้าตาปูดบวม ตนจึงรีบนำน้ำเนี่ยมาให้ดื่ม พร้อมกับโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละ จากการที่ไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับ เป็นไร่สำปะหลัง อยู่ภายในซอย 18 ทุ่งกลมตาลมัน ห่างจากบ้านผู้เสียหายประมาณสักโอ้โห กิโลเมตรครึ่งนะครับ พบรอยยางรถจักรยานยนต์ขับเข้ามาเป็นทางยาว ตรวจสอบพบรองเท้าคนร้ายตกอยู่คู่หนึ่ง นอกจากนี้ยังพบใบทำบุญบริจาคโลงศพที่ผู้เสียหายไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรหวังมาทำงานที่พัทยา เพื่อจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกับตัวเองและครอบครัว ขณะที่ความคืบหน้าของคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาผู้เสียหายเนี่ยไปชี้จุดต่างๆ พร้อมหาเบาะแสของคนร้ายก่อนที่จะส่งตัวผู้เสียหายนั้นไปทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ